สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง Nuple Channel ค่ะ และนี่คือ Tarotartist ค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะ ประจำเดือนตุลาคม หกเจ็ด กันค่ะ หลังจากดูความรักกันไปแล้วนะ รอบนี้เรามาดูการงานการเงินกันบ้างว่าเดือนนี้นะคะ การงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้เราเริ่มกันที่คนที่เกิดวันพฤหัสบดีกันก่อนเลยนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมาก็ต้องบอกค่ะว่างานเยอะงานยุ่งแล้วก็มีภาระความรับผิดชอบเยอะ แต่คุณไม่เครียดนะเปิ้ลมองว่าคุณก็ happy ดีดาดี หรือว่าถ้าเกิดคุณมีความเครียดคุณก็ไประบายออกกับการกิน enjoy เจอเพื่อนฝูง หรือว่าการที่เราได้ไปทำงานใหม่ๆเนาะ คือไอ้ภาระความรับผิดชอบที่คุณเยอะขึ้นนะ มันอาจจะเป็นการที่เราเลือกเองก็ได้ เพราะเรามีภาระเนาะ เรามีหนี้สินเนาะ เราอาจจะมีค่าใช้จ่าย พอเราได้งาน มีงานเยอะเราก็มีความสุขค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีเงินมาชำระหนี้ต่างๆนานาก็ได้ เพราะมันมองว่าคุณไม่ได้นอยในเรื่องของการที่แบบเออไม่อยากทำงานหรือว่าทุกข์จังเลยหรือทะเลาะเบาะแว้งไม่มีนะไพ่ถ้วยค่อนข้างดี แปลว่าคุณมีความสุขกับการทำงาน มีงานก็มีเงินอะไรประมาณนี้ก็จะได้เอาเงินมาใช้จ่าย หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณมีความเหนื่อยล้าจากการทำงาน คุณก็เอาเวลาไปพักผ่อนโดยการกินดื่ม enjoy เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งพอคุณมีเงินคุณก็จะรู้สึกว่าคุณก็ happy ดีเนาะ มีไพ่ Hierophant ขึ้นมาด้วย แปลว่าคุณจะมีความมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ หลายๆคนนะ ถ้าเกิดใครรอคอยงานใหม่ มีแนวโน้มได้ข่าวดี หรือบางคนก็รอคอยการโปรโมทเลื่อนขั้นโบนัสต่างๆนานา มีเกณฑ์ค่ะ เพราะมันมีไพ่การเฉลิมฉลองนะใครอยากได้งานใหม่มีหนึ่งถ้วย แปลว่าจะมีคนมานำพา ถ้าตอนนี้คุณหาอยู่คุณรออยู่ ก็จะได้รับข่าวเนาะ อาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่เลย หรือว่าได้ข่าวค่ะว่าได้งานแล้วเตรียมตัวไปเซ็นสัญญาหรือใดๆก็ตามแบบนี้ ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะเป็นข่าวดีซะส่วนใหญ่ เปิ้ลก็มองว่าดีเนาะแล้วพลังงานคือถึงจะเหนื่อย แต่ว่าคุณมีความสุขแล้วก็มีเงิน เพราะฉะนั้นก็ทำต่อไปค่ะ ตอนนี้มีงานทำยังดีกว่า ที่แบบว่างแล้วก็ไม่มีเงินอะไรอย่างงี้เนาะ เออ เพราะฉะนั้นก็สู้ต่อไปในเรื่องของการเงินค่ะ ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนิดนึง เปิ้ลไม่ได้มองว่าคุณมีปัญหานะ สำหรับคนที่ไม่มีหนี้สินคุณไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าเดือนนี้คุณจะใช้เงินตามอารมณ์ค่ะ ไป enjoy ไปกินอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะ พอคุณเหนื่อยจากงาน คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นการระบายออกโดยการไปกินไปดื่มไปเที่ยวหรือว่าซื้อของแบบตามที่เราอยากได้ ซึ่งจริงๆมันอาจจะไม่ได้จำเป็นเนาะ มี Devil ขึ้นมา มันคือความอยากได้อยากมีอยากเป็น มันก็ต้องเตือนไว้ว่าเราอาจจะหมดเงินไปกับของฟุ่มเฟือย ของไม่ได้จำเป็นของแบบแพงเกินความแบบจำเป็นของเราอะไรเงี้ยก็เป็นไม่ได้นะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนิดนึง รายได้เนี่ยเปิ้ลคิดว่าน่าจะ ปกติ แต่ว่ารายจ่ายเราเนี่ยต้องระมัดระวังเท่านั้นเอง ส่วนใครที่มีภาระหนี้สินนะก็ค่อยๆใช้จ่ายอย่างระมัดระวัง คุณยังคงมีหนี้สินอยู่ แต่เปิ้ลคิดว่าคุณจะชำระได้ตามงวดนะ คือไม่ได้ถึงขั้นติดขัดชำระไม่ได้ แต่โอเค ก็อย่าก่อหนี้เพิ่มเป็นดีที่สุดค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ ประจำเดือนตุลาคม หกเจ็ด นะคะ มาดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เริ่มจากการงานก่อน ต้องบอกว่ามีทั้ง The Sun ทั้ง The Fool นะ จริงๆไพ่คุณดีมากเลยนะคะ แปลว่าเดือนนี้คุณจะมีออร่า คุณจะมีชื่อเสียง คุณจะมีคนมองเห็นค่ะ แล้วก็ได้รับโอกาสต่างๆนานานะ ถ้าเกิดคุณออกไปข้างนอก คุณออกไปเจอเจอผู้คนเปิ้ลเชื่อค่ะว่าคุณจะได้ connection สังคม ได้มีคนรู้จักมากขึ้น และก็มีโอกาสดีๆเข้ามาให้คุณคว้าไว้นะ เพราะฉะนั้นเปิดใจค่ะ เดือนนี้ถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ คุณอาจจะเคยทำไม่เคยทำแล้วแต่นะ ลองดูค่ะ ถ้าเป็นสิ่งที่คุณสนใจ คุณชอบ คุณลองเปิดใจทำได้เลย เพราะเปิ้ลมองว่าเป็นโอกาสที่ดีที่จะสร้างชื่อให้กับคุณนั่นเองนะ แต่ว่าอาจพลังงานของคุณนะมันเป็นสามดาบนะเปิ้ลเลยมองว่าคุณอาจจะยังมีความผิดหวังเสียใจอะไรอยู่บ้าง นั่นอาจจะเป็นเพราะว่าคุณคาดหวังกับสิ่งที่คุณทำค่อนข้างสูงก็เป็นไปได้ คือแบบชื่อเสียงความสำเร็จคุณอาจจะคาดหวังมากกว่านี้ แต่ว่ามันไม่เป็นไปตามเป้าอ่ะหรือว่าการเงินยอดเป้าต่างๆอะไรเงี้ย คุณคาดหวังไว้มันอาจจะยังไม่ได้เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง แต่จริงๆมันไม่ได้แย่นะ เพราะว่าไพ่ตรงเนี้ยมันดีหมดเลย แต่ว่าเราอาจจะคาดหวังมากกว่านั้น แล้วผลลัพธ์มันก็เลยอาจจะยังไม่ฮิตหรือไม่ไปตรงเป้าของคุณ เพราะแต่ว่าถ้าเราไปเทียบกับคนอื่นอ่ะ คือคุณอาจจะเหมือนแบบแรงหนึ่งแล้ว หรือว่าคุณอาจจะเทียบกับคนอื่น คือถือว่าคุณดีมากแล้วแบบนี้ก็ได้ แต่เรามันยังไม่พอใจไง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เตือนไว้ว่ามันอาจจะมีความผิดหวังเสียใจบ้างได้จากการที่คุณคาดหวังมากจนเกินไปนะ คุณก็เลยอาจจะมีความเหนื่อยนิดนึงนะ อัศวินดาบกับเจ็ดไม้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสู้ค่ะ ถามว่ามีคู่แข่งอุปสรรคปัญหาไหมมี แต่ว่าคุณจะประสบความสำเร็จและคุณจะมีชื่อเสียง ใครรอคอยงานใหม่มีโอกาสนะ มีหนึ่งเหรียญแปลว่ามีการหยิบยื่นโอกาสเข้ามา เปิ้ลหนึ่งบอกว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาดีๆเนี่ยให้เราคว้าไว้เราอย่าแบบเออปฏิเสธไม่เอาไม่อยากได้นู่นนี่ ลองดูค่ะ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราว่างงานอยู่นะ คุณจะมีโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาทำไปก่อนดีกว่าไม่มีงาน ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ดีเนาะ ถ้าเกิดว่ามีงานเข้ามาแล้วมันดูจะทำรายได้ให้กับคุณได้ ซึ่งมันมองว่าเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการเงิน หรือว่าองค์กรที่คุณไปทำด้วย ก็เป็นองค์กรที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วมั่นคงต่างๆนานาดีทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเข้าไปลองทำนะคะ ทุกอย่างมันจะดี ในเรื่องของการงานเปิ้ลมองว่านั่นแหละสู้ต่อไปนะคะ ค่อยเป็นค่อยไป ส่วนในเรื่องของการเงินบ้างก็ต้องบอกว่ามันมีหนึ่งเหรียญนะ แปลว่าเดือนนี้มีโอกาสดีในเรื่องของการเงิน อาจจะแบบมีคนรักเอาเงินมาให้เอาของมาให้ถูกหวยรวยเบอร์ได้รับเงินตกเบิก มีแบบโชคลาภค่อนข้างจะดีในเรื่องของการเงินไม่ติดขัดแน่นอนนะ คืออยากทำอะไรก็ทำได้อยากกินอะไรก็กินค่อนข้างจะ Enjoy Happy ความเครียดของคุณหรือว่าความไม่ได้ดั่งใจของคุณนะเปิ้ลคิดว่ามันเกิดจากการที่เราคาดหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามเนอะคาดหวังในเรื่องของแบบอยากให้แฟนซื้อของให้อ่ะก็อาจจะไม่สมหวังอ่ะแบบนี้ก็ได้ หรืออยากได้อันนี้แล้วปรากฏว่าเงินมีนะ แต่ว่าของที่เราอยากได้ดันหมดอ่ะอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันอาจจะมีอะไรที่ไม่ค่อยได้ดั่งใจคุณเท่าไหร่ แต่โดยรวมนะ ถ้าเทียบกับคนอื่นนะเปิ้ลมองว่าคุณดีเลิศมากเลย เพราะว่ามี The Sun อยู่ในดวงของคุณด้วยค่ะ มาถึงดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ประจำเดือนตุลาคม หกเจ็ด ค่ะ มาดูกันว่าการงานการเงินของคุณเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเดือนนี้สบายๆเลยค่ะ แบบชิลๆมาเลยนะ มีเงินก้งเงินก้อนเงินเก็บมากมาย มีอะไรอยากกินอยากใช้อยากทำอะไรทำได้เลยนะ สำหรับคนที่ไม่ได้มีหนี้มีสินนะ อันนี้ต้องบอกก่อน ส่วนใครที่มีภาระหนี้สินก็มีแนวโน้มว่าคุณจะสบายๆเหมือนกันค่ะ คุณอาจจะได้เงินก้อนใหญ่เอาไปโปะหนี้อะไรแบบนี้ก็ได้ เปิ้ลรู้สึกว่าการเงินการงานของคุณค่อนข้างจะสบาย เงินเนี่ยแบบเข้าแบบเข้าเยอะเลยนะ อันนี้เด่นมาก ส่วนในเรื่องของการงานก็มั่นคงมีไฮโลแฟนมีหกไม้ขึ้นมาด้วย คือไพ่ดีหมด เดือนนี้งานไม่ค่อยหนักไม่ค่อยเหนื่อย คือไปเรื่อยๆ มีความมั่นคงของมันอยู่แล้วเนอะ ใครทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัว เปิ้ลคิดว่ามันอยู่ตัว อ่ะเดือนนี้มาเรียกว่าอยู่ตัวแล้วกันนะ อาจจะเงียบบ้าง อาจจะไม่ค่อยได้มีลูกคงลูกค้าเยอะแยะ หรือว่าไม่ได้มีใครมาวุ่นวายกับคุณเยอะนะ ข้อดีคือสงบค่ะ มันก็จะไม่ปวดหัวไม่วุ่นวายใช่ไหม แต่ข้อเสียคุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันเรื่อยๆ มันดูแบบไปเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ติดขัดนะ ถึงแม้ว่าจะเป็นความเรื่อย แต่เงินมันก็ยังเข้าอยู่อะ หรือว่าถ้าเดือนนี้เงินไม่เข้าก็ต้องบอกว่าคุณมีอยู่แล้ว หรือว่าได้รับมาก่อนหน้านั้นแล้วก็เป็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นไม่มีความกังวลอะไรเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งค่ะ ต่อกันที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันอาทิตย์กันบ้างนะคะ ประจำเดือนตุลาคม หกเจ็ด ค่ะ มาดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงฮะ เดือนนี้การงานก็ยังต้องต่อสู้แข่งขันนะ ใครไปสมัครงานรอคอยการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมีแนวโน้มเหมือนกันนะ ขอให้คุณตั้งใจค่ะ คุณอาจจะถูกเรียกไปสัมภาษณ์ต้องเดินทางไปติดต่อพูดคุยอะไรแบบนี้ก็เป็นไม่ได้ อุปสรรคมีค่ะ แต่ฝ่าฟันได้และเปิ้ลเชื่อว่าคุณจะได้งานนี้นะคะ อยากได้งานไหนทุ่มเทมุ่งมั่น ใครจะสอบก็เหมือนกันค่ะ ต้องตั้งใจนะ ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ อ่ะใช้คำนี้เพราะมันขึ้นมาเป็นเจ็ดไม้ แปลว่าต้องใช้ความพยายาม เสียเหงื่อ เสียแรง ใช้มันสมองต่างๆนานาในการทำ แต่ผลลัพธ์มันจะดีนะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าอะไรที่มันเกินตัวเกินไปมีสองถ้วยค่ะ แปลว่าไปปรึกษาคนที่รักคุณหรือคนที่คุณรัก อ่ะแบบนี้ก็ได้ เขาก็จะช่วย support คุณเนอะ อาจจะเป็นแฟนคุณเพื่อนสนิทคุณเจ้านายคุณ เพื่อนร่วมทีมคุณ พ่อแม่พี่น้องญาติได้หมด คนที่คุณรักและเขาก็รักคุณด้วยแบบนี้เนอะ ก็จะช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะ เปิ้ลมองว่ามันยังมีการเปลี่ยนแปลงอะไรกันอยู่ แปลว่าในเรื่องของการงานเนี่ย มันอาจจะยังไม่นิ่งนัก ถึงบอกว่าถ้าเกิดใครรอคอยงานใหม่หรือแบบมีการเปลี่ยนแปลงก็ยังต้องต่อสู้เนาะ หรือใครทำงานที่เดิมมันก็ยังต้องแข่งขันอยู่ ถ้าคุณเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีเรื่องของคู่แข่ง มีคนแบบเเขาเรียกนะคู่แข่งเยอะเราก็ต้องทำการตลาดนู่นนี่นั่นคือต้องต่อสู้ว่างั้นเถอะเพราะฉะนั้นการงานก็ยังเหนื่อยอยู่แต่ว่าการเงินมันโอเคค่ะการเงินของคุณนะมีทั้งสี่เหรียญมีทั้งแปดเหรียญแปลว่าเงินเข้ารัวๆนะแต่ว่าโอเคแน่นอนเดือนนี้คุณก็ข้อดีคือคุณก็จะคิดในเรื่องของการเงินเยอะขึ้นค่ะแบบจะซื้ออะไรจะใช้อะไรก็มีความคิดรวมถึงว่าเราก็ต้องคิดวางแผนด้วยเนอะว่าเราจะหาเงินรายได้มาจากทางไหนเพิ่มเติมอ่าแบบนี้ก็ได้เหมือนกันแต่โดยรวมเดือนนี้ก็จะไม่ติดนะคืออุปสรรคปัญหามีเปิ้ลคิดว่ามันมาจากอุปสรรคในเรื่องของคู่แข่งอุปสรรคในเรื่องของการวางกลยุทธ์การตลาดหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในความยังไม่เสถียรเท่าไหร่ในเรื่องของหน้าที่การงานเท่านั้นเองส่วนการเงินอ่ะดูแล้วไม่มีปัญหาอะไรเพราะฉะนั้นให้วางใจได้นะคะใครที่อยู่ใกล้ตัวเนี่ยเปิ้ลมองว่าสามารถพึ่งพาขอความช่วยเหลือได้เป็นอย่างดีค่ะคนวันจันทร์ค่ะถึงดวงของคุณแล้วนะคะการงานการเงินในเดือนตุลาคมจะเป็นยังไงบ้างไพ่ขึ้นมาในเหรียญตรึมเลยนะเพราะฉะนั้นสบายใจได้เลยเหรียญดีๆทั้งนั้นเลยนะคุณอ่ะมีเงินในช่วงเดือนนี้อ่ะทำใจสบายๆบางคนอาจจะรู้สึกว่าเออมันก็ต้องหมุนเงินบ้างเนอะแต่เปิ้ลมองว่าใช่เหมือนเรารับเข้ามาแล้วก็มีจ่ายออกไปแต่ว่าคุณจะมีเหลือเก็บค่ะคือคุณเป็นสายเปย์นะเดือนนี้คุณอาจจะทำบุญก็ได้หรือใช้เงินไปกับการใช้จ่ายหรือไปเปย์อะไรใครหรือว่าอยากทำอะไรคุณก็จะมีความแบบได้จ่ายแต่ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่เปิ้ลมองว่าเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณเคยจ่ายอยู่แล้วนะคือเรารู้อยู่แล้วว่าเราต้องจ่ายค่าอะไรบ้างเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ได้ตกใจรู้อยู่แล้วแต่ว่าโอเคมันอาจจะจ่ายเยอะนิดนึงในเดือนนี้แต่ที่มันบอกว่าไม่ได้กังวลค่ะมันหมุนได้มันมีสภาพคล่องเพราะว่าคุณเป็นสิบเหรียญนะแต่คุณจ่ายออกไปหกเองแปลว่าคุณได้เข้ามามากกว่าที่คุณจ่ายออกไปนะเพราะฉะนั้นอันนี้สบายๆค่ะไปได้เรื่อยๆการเงินก็จะมาจากงานที่คุณทำต่างๆเหมือนเดิมเนอะค่าใช้จ่ายมาจากค่าใช้จ่ายเดิมๆถูกไหมรายได้ก็เหมือนกันรายได้ก็จะมาจากรายได้เดิมๆที่คุณทำอยู่แล้วมีความมั่นคงดีนะใครทำงานประจำทำธุรกิจส่วนตัวค่อนข้างจะมั่นคงนะแล้วก็ได้เงินมาจากเดิมๆไม่มีถูกหวยรวยเบอร์นะไม่ใช่เงินที่มาจากการแบบอยู่ๆก็ได้มาโชคฟลุกๆอะไรเงี้ยอันนี้มันจะไม่ใช่แต่ว่ามันจะมาจากการทำมาหาได้หรือรายได้ประจำที่คุณได้อะบางคนถ้าเกิดว่าได้เงินจากพ่อแม่อะคุณก็จะได้บางคนได้เงินจากสามีก็ได้อย่างเงี้ยนึกออกปะได้เงินจากการทำงานก็ได้มันจะเป็นเงินมาจากแหล่งรายได้ที่คุณรู้อยู่แล้วเนอะอุปสรรคปัญหามีนะเพราะมีสเตรงขึ้นมาแต่เปิ้ลเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้อุปสรรคก็เดิมๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณอืมถามว่าสบายไหมก็ไม่เชิงสบายนะแต่ว่าไม่ได้ติดขัดไม่ได้มีความเครียดก็อะไรที่มันเข้ามาแล้วเป็นอุปสรรคปัญหาคือมันเป็นสิ่งที่คุณเคยเจออยู่แล้วแล้วมันก็เป็นอะไรที่เรารับมือได้เออใช้คำนี้แล้วกันเนอะเพราะฉะนั้นสบายๆค่ะเงินเข้าดีก็ถือว่าดีมากแล้วนะมาต่อกันที่ดวงการงานการเงินให้กับคนที่เกิดวันอังคารกันบ้างค่ะประจำเดือนตุลาคมหกเจ็ดนะมาดูกันว่าการงานการเงินจะเป็นยังไงบ้างการเงินนี่ต้องบอกว่าสบายๆนะไปได้เรื่อยๆค่ะไม่ได้มีการถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้มีเงินอะไรที่มันเป็นเงินพิเศษหรือว่าลาภลอยนะแต่ว่ามันจะเป็นเงินที่มาจากการทำมาหาได้ของคุณค่ะ งานที่คุณมีความชำนาญต่างๆนานาคุณก็จะทำได้ดี การงานก็ยังมั่นคงอยู่นะ เปิ้ลมองว่าถ้าใครทำงานประจำหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวเนอะไม่ได้คิดว่าจะมีการเปลี่ยนงานย้ายงานเนี่ยถ้ามีเกณฑ์การเดินทางไกล ก็อาจจะได้เดินทางไปเซ็นสัญญาลงนามต่างๆ ซึ่งก็ดีหรืออาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนก็ได้เออเพราะว่าการงานมันมีความมั่นคงไงมันมีเกณฑ์ได้เดินทางไกลแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะการงานค่อนข้างจะดีค่ะ ส่วนใครที่รู้สึกว่าไม่อะอยากเปลี่ยนงานนู่นนี่อยากจะแบบลองหางาน แนะนำว่าให้ลองเปิดใจหาได้เปิ้ลคิดว่าดวงเปิดนะสามารถหางานได้เนอะแล้วก็มีโอกาสจะได้งานที่ได้เงินเยอะขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นตำแหน่งสูงขึ้นด้วย แต่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนอะอาจจะได้งานในเดือนนี้เลย หรืออาจจะยังไม่ได้ก็ได้แต่ว่าดวงค่อนข้างจะเปิดค่ะว่าถ้าอยากจะเปลี่ยนงานเรารู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนงานคุณมีเกณฑ์เหมือนกันที่คุณจะได้งานใหม่ที่ได้เงินเยอะกว่าเดิมตำแหน่งสูงกว่าเดิมแต่ว่าต้องหานะ ไม่ใช่อยู่เฉยๆแล้วมันจะมีงานเข้ามาอันนี้ไม่ใช่ เราอาจจะต้องออกไปหาด้วยตัวเองนะอาจจะเป็นงานที่คุณไม่เคยทำก็ได้ หรืองานที่คุณมีความอยากทำมาก่อนหน้านี้ แล้วเรายังไม่ได้แบบเปิดใจว่าเออจะสมัครดีไม่สมัครดีสักทีอะไรเงี้ยเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นดวงเปิดค่ะ สามารถไปหางานหรือไปสมัครงานในสิ่งที่คุณอยากลอง อยากพิสูจน์ อยากท้าทายความสามารถก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ มาถึงดวงของคนวันสุดท้ายนะ คนที่เกิดวันพุธค่ะ มาดูกันว่าการงานการเงินของคุณจะเป็นยังไงบ้างในเดือนตุลาคมนี้นะคะ คนวันพุธดูรวมกันทั้งกลางวันกลางคืนได้เลย ใครอยากดูวันอื่นๆ สามารถไปดูย้อนหลังได้หมดเลยนะคะเพราะลงครบทุกวันแล้วนะคะ วันพุธเป็นวันสุดท้ายนะจ๊ะอ่ะเรามาดูกันการเงินไม่เด่นเลยนะ เดือนนี้คุณอาจจะเหมือนแบบเออไม่ค่อยได้มีโอกาสใช้เงิน หรือว่าต้องรัดเข็มขัดนะมีความสมถะเป็นฤาษีนิดนึงนะแปลว่าเดือนนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับการใช้จ่ายอะไร และตัวคุณเองก็อาจจะไม่ได้ใช้จ่ายอะไรที่มันเป็นพิเศษด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็เรื่อยๆค่ะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่น ใครทำงานประจำก็จะได้เงินมาจากการทำงานตามปกติเนาะก็คือเงินเดือนของเราไม่ได้มีอะไรพิเศษเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นในเชิงของอุปสรรคปัญหาที่ต้องแก้ไขมากกว่า บางทีเราอาจจะต้องดิวกับคนแก้ปัญหา ใช้ไหวพริบในการประสานงานประสานงานกับคนต่างๆ แก้ปัญหาต่างๆเนาะซึ่งเราต้องใช้การคิดวิเคราะห์เนาะสำหรับคนที่เกิดวันอาพุธค่อนข้างเยอะมากเลย อุปสรรคมีแต่คุณจะแก้ไขได้ด้วยความว่า Magician กับ Strength แล้วก็มี Hermit ขึ้นมา ให้คุณใช้สติปัญญาความคิดวิเคราะห์เนอะเราจะไม่ใช้อารมณ์นะแล้วเราจะแก้ปัญหานั้นได้เป็นอย่างดีนะส่วนใหญ่ปัญหามันอาจจะมาจากลูกน้องบริวารก็เป็นไปได้ หรือว่าโปรเจกต์ใหม่งานใหม่ก็ได้สิ่งที่เราไม่เคยทำเนอะแต่ว่าด้วยไหวพริบความสามารถของคุณอ่ะคุณจะผ่านไปได้ นี่คือทั้งหมดของดวงของคนทั้ง เจ็ด วันนะคะสำหรับการงานการเงินประจำเดือนตุลาคม หกเจ็ด คุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลโดยการกด Super Thanks เป็นกำลังใจก็ได้เช่นกันนะคะแล้วพบกันใหม่เดือนหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ